ครับสวัสดีครับผมชื่อวิโรจน์ครับ ขายน้ำส้มคั้นสดครับ ก่อนที่จะมาขายน้ำส้มผมขับรถส่งน้ำส้มมาก่อนครับ ตอนนั้นวิ่งเป็นรถกระบะอยู่ครับ ก็คือส่งให้พี่สาว แล้วก็พอพี่สาวประสบความสำเร็จ แกก็แนะนำให้มาทำเอง แล้วก็ได้มาเปิดสาขาที่มีนบุรี ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครตัวแทนอยู่ทุกจังหวัดครับ จังหวัดละหนึ่งท่าน ตอนนี้ถ้าส่งจริงๆส่งทุกจังหวัด โรงงานอยู่ที่มีนบุรีครับ ตอนนี้ครับ ก็กำลังจะสร้างโรงงานใหม่เร็วๆนี้ ตอนนี้ใช้เป็นรถ ISUZU FRR สองหนึ่งศูนย์ ครับ เพราะเรามองถึงอนาคตข้างหน้าเราจะขยายให้มันได้ทุกจังหวัดครับ ก็เลยเลือกเอาเป็นรถหกล้อ ก่อนที่จะมาเลือกรถคันนี้ผมก็ได้ดูว่าอยากเป็นรถตู้น้ำแข็ง แต่เรามองดูแล้วเรามันไม่ work สำหรับเราเราก็เลยเลือกเป็นรถที่มันใช้ได้หลากหลายในการขนส่งเราถึงเลือกรถเป็นรถคอก เกณฑ์การเลือกผมเลือกความยาวครับ แล้วก็คานหน้า เพราะถ้าถ้าเป็นคานหน้าสองร้อยสิบมันจะฐานมันจะกว้างเหมือนเหมือนได้ขนาดฐานล้อหลังครับ แล้วก็เราจะมาเปรียบเทียบเกียร์ ตัวเกียร์รถมันเป็นเกียร์สองสี่ศูนย์แล้วมันมันเป็นเกียร์ที่ใหญ่ขึ้นครับมันแล้วพอมันมาอยู่ในสองหนึ่งศูนย์มันได้เกียร์ใหญ่แล้วมันน่าเล่นครับ จะคุ้มแล้วก็ทนกว่า ใช่ครับถ้าถ้ามองดูกับรถรุ่นเดียวกันมันได้ใหญ่ ก็เครื่องยนต์เราจะเปรียบเทียบขนาดเครื่องยนต์ระหว่างหนึ่งร้อยเก้าสิบกับสองร้อยสิบสำหรับผมชอบสองหนึ่งศูนย์เพราะมันคือมันได้แรงม้า ถ้าจะให้ดีเข้าศูนย์เช็คตามระยะครับ ใช่ครับ ก็บริการดีครับ ก็มีแนะนำหลายๆเรื่อง ก็มีพนักงานเขาโทรติดต่อทางศูนย์มาครับ ก็ก็แจ้งให้เข้าตามระยะสำหรับรถคันนี้ไม่มีอุปสรรคนะครับ ถ้าวิ่งก็ถือว่าโอเค พอใช้ได้ครับ ก็ก็ประหยัดกว่ารุ่นรุ่นอื่น เพราะถ้าถ้าถ้ามองในการค้าขายสินค้าที่เราหวังกำไรเราต้องเลือก ISUZU ครับ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมัน